อากาศหนาว วันนี้มาอยู่ที่บ้านสวน มาดูเขาทำหลังคา ไหม ทำหลังคา ข้างบน นี่หลาน
มีหลานนะป้า ป้า
Krallen, oder?
ป้า
Bisschen Krallen.
ป้าป้าป้า ป้า
วันนี้เราจะมาให้ดูประเพณีการขึ้นบ้านใหม่ของชาวเยอรมันนะคะ โดยการที่เขาจะเอาต้นสนน่ะขึ้นไปปักไว้บนหลังคาบ้านนะคะ จะทุลักทุเลนิดนึงเพราะว่าเขาต้องปีนกันออกมาทางหน้าต่าง เพื่อจะปีนขึ้นไปบนหลังคานะคะเห็นไหมถือต้นสนออกมาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีคำอวยพรแล้วก็ดื่มไวน์นะคะ แล้วเขาก็จะเอาแก้วไวน์อ่ะโยนลงมาข้างล่าง เพื่อให้เกิดการเสียงดัง เพื่อให้บ้านนี้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นที่รู้จักอะไรประมาณนี้คือเป็นการอวยพรอย่างหนึ่งของชาวเยอรมัน เพื่อนๆจะได้เห็นว่าประเพณีการขึ้นบ้านใหม่ของคนไทยกับคนเยอรมันนี่แตกต่างกันเลยนะ บ้านเขานี่ถ้าทำอะไรแตกเนี่ยมันจะดูเป็นการมงคลทำอะไรเสียงดังอะไรแบบนี้มันจะดี แต่บ้านเราถ้ามีอะไรแตกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบอกเป็นลางร้าย และเขาก็ปีนกันขึ้นไปถึงแล้วเห็นไหมคะนั่นเขาหิ้วต้นสนนะคะ ประดับด้วยโบด้วยอะไรเดี๋ยวเขาก็จะทำการ ติดให้มันแน่นไปกับหลังคาบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีการพูดอวยพรกัน อันนี้เขาจะใส่ชุดมาเป็นชุดประจำเขาเรียกว่าเป็นชุดซิมเมอร์มันเป็นชุดช่างอะไรประมาณนี่พอเขาขึ้นไปถึงแล้วเขาก็จะเปิดไวน์นะคะ แล้วก็ทำการอวยพรต่างๆนะคะ ว่าให้อยู่เย็นร่มเย็นเป็นสุขอะไรประมาณนี้นะคะ และเขาก็จะเปิดไวน์ใช่ไหมคะอย่างที่บอกไปตอนต้นแล้วเขาก็จะอวยพรนี่เขาจะอวยพรนานหน่อยแล้วเราย่อมาเป็นย่อๆก็คือประมาณว่าอยู่เย็นเป็นสุขโชคดีร่มรื่น อยู่แล้วสุขภาพแข็งแรงแล้วเขาก็จะชนแก้วกันด้านล่างเสร็จแล้วเขาอวยพรเสร็จแล้วเขาก็จะทำการโยนแก้วไวน์ที่เขาดื่มนะคะ ลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้เลย ให้เสียงดัง คือเป็นอันเสร็จพิธีการขึ้นบ้านใหม่การอวยพรเสร็จเดี๋ยวเขาจะมีการดื่มการกินอาหารเย็นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศอาหาร ชาวบ้านๆนะคะ ของคนเยอรมันว่าเขากินกันยังไง พวกนี้เขาเป็นชาวสวนชาวไร่นะคะ ตอนมาอยู่ใหม่ๆก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเขาจะต้องทำแก้วแตกทำจานแตกเพื่ออะไร อากาศหนาวมากวันนี้ ไม่ได้หนาวเขาเรียกอะไร อากาศเย็น ใส่มาบางๆ ก็เย็นอยู่ดี เอ้ย ก็ไม่อุ่นอยู่ดี อันนี้ฉันจะมาตักกินแล้วนะคะ มีหลายสลัดเลย จะกินอะไรก็หยิบเลย ตักเลย นี่
Halt die Klappe.
Oder so. Was stehen die Kartoffeln? Willst du essen? Ja, das habe ich doch gewusst. Kann ich das anhalten?
อันนี้สลัดของฉัน น่ากินไหม อันนี้เป็นสลัดรวมเลยนะ มี Wurst Salat มี Kartoffelsalat มี Nudelsalat มีผักสลัดนะคะ มีกุกุสโกกุสกุสกุสอะไรกุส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  แล้วก็ขนมปัง แล้วก็อันนี้ของโปรดเลย วันนี้ฉันดื่มแอสเปียนโบเลน ใช่ไหม ทีน่าเอาทีน่ามามุน <laughs>
Ja, ja. Kenn dich mal ein Kleiderhaken. Genau.
Eigentlich geben wir gar nichts ab. Das macht dann der Nee, die Chefin hat gesagt,